เท้าความก่อน EP ที่แล้วเราไปรับรถมาแล้ว
แล้วคันนี้
รถที่จะเป็นของรางวัล
คือคันนี้เลย
ก็คันนี้ที่เรานั่งกันอยู่รถเราก็จะต้องเอาไปแต่งเพิ่มไปเก็บรายละเอียดเพิ่ม
เอออ่ะ EP ต่อไป นั่นแหละ
เดี๋ยวอยู่ใน EP นี้แหละ EP นี้จะเป็น
เออ
EP ที่เริ่มแต่งแล้ว
ใช่ เริ่ม
แต่ก่อนจะไปพูดถึงการเอาไปตกแต่งก่อนก็ในงานเราก่อนงาน Jazz Day ของเราที่จะเกิดเนี่ยวันที่
อ่ะ
5 พฤษภา 2567 สนามปทุมธานีสปีดเวย์ประตูงานเริ่มเปิดกี่โมง
อืม บ่ายโมง
ประมาณบ่ายโมง
ถึง 4 ทุ่ม
นะครับกิจกรรมในงานของเรามีอะไรบ้าง
สปอนเซอร์
มีเดินบูธสปอนเซอร์ก็คือมีโปรโมทขายสินค้า
ใช่ โปรโมทบูธสปอนเซอร์ใช่
ภายในงานบูธสปอนเซอร์ทั้งหลายแหล่ของเรา
แล้วก็
มากมาย
drag battle
Drag Battle Drag Zone ปล่อยของกันได้
เออ ลองไปแล้วด้วยเมื่อวานโอ้ย
เป็นไง หัวทิ่มเละเทะ
หัวที่เลย
<laughs> คือตอนเข้างานไปก่อนเนี่ยเราจะให้แซด
อ่า
แต่พอมาถึงเวลาช่วงเวลาในงานเนี่ยมันจะมีช่วงที่เราจะเปิดให้เชงกัน
แอดไปเลย ได้
อันนี้มาคุยเดี๋ยวมาคุยกันส่วนระหว่างงานใครอยากจะมาวิ่งเดี๋ยวเรามาบอกกติกากันอีกที
ได้
มีกิจกรรมอะไรต่ออีก
ขบวนพาเหรดรถ
ขบวนพาเหรดรถก็คือเบิ้ลได้เต็มที่
ใช่ เบิ้ลได้เต็มที่ ใครชอบเบิ้ล
อันนี้ ใครชอบเบิ้ล
เออสนามนี้จัดให้แล้ว
ใครอยากจะไฟออกท่อใครอยากจะ
เออ จะออกท่อออกฝาจะออกอะไรก็ออกไปเลย
ท่อยิงตรงไม่มีโค้งไม่มีแคท
จัดไป
ยิงตรง เป็นเบิ้ลเป็นเรือหางยาวก็เอาแล้วแต่เต็มที่เลยมีอะไรอีกกิจกรรม
อ่ะตาม แล้วก็ Sexy Car Wash นี
Sexy Car Wash
่ เด็ดอยู่นะปีนี้800 ซีซีเขาบอก
บอกตรงๆนะตอนที่เลือกกันในกลุ่ม staff อ่ะโอ้โหไม่ได้ดูหน้าเลยดูแต่นม
แล้วก็พอจบ Sexy Car Wash เราก็จะมีกิจกรรมอาจจะแบบว่าแจกรถแล้ว
ก็เป็นกิจกรรมรางวัลใหญ่ก็คือการแจกรถ
แต่ถ้าเวลามันเหลือ เราอาจจะเปิด drag zone หรือว่าขบวนพาเหรดเพิ่มก็ได้
นี่เดี๋ยวดูกันอีกที
เดี๋ยวรู้กันอีกที
แต่หลักๆกิจกรรมในงานก็มีประมาณนี้
จะ เป็นประมาณนี้
มันไม่ใช่แค่ว่าเราให้มาจอดแล้วแบบมาจับแจกรถอย่างเดียวเดี๋ยวมันจะดูเฮ้ยงานมีแค่นี้เหรอแค่แจกรถเหร่อไม่ใช่
ใช มันก็มีจับของรางวัล
อันนี้คือแต่ว่าจริงๆเราอยากจะโปรโมทรถก็คือมันก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนั่นแหละแต่กิจกรรมทั้งหมดมันไม่ได้มีแค่แจกรถอย่างเดียว
ใช่
ที่พูดไว้ก็คือมันมีกิจกรรมหลากหลายภายในงาน
ใช่
ก็มาร่วมสนุกกัน
อ่ะแล้วก็
ก็ยังเปิดขายบัตรกันอยู่จนถึงวันที่15อันนี้เป็นรอบ Early Bird ราคาจะถูก
15 ราคาโปรโมชั่น
โปรโมชั่น 999 บาท
โอ้โห 999ไม่แพงนะ
ไม่แพงไม่แพง999 บาทเนี่ยคุณเข้างานไปปุ๊บเนี่ยคุณได้เสื้อ
โอ้โห
แน่ๆบัตรเข้างานแต่แล้วเดี๋ยวเรามีของแถมพิเศษให้
เสื้อก็กี่ร้อยแล้ว เข้างาน ใช่
ใน box set ด้วย
ใน box set อีก
อันนี้เราขอเรียกว่า box set ไปก่อนแต่มันจะเป็นหน้าตายังไงอันนี้เรายังไม่บอก
ใช่เราต้องอุบไว้ก่อน
เนาะโอ้โหเนี่ยจ่าย999 บาทได้เสื้อ ได้ไปวิ่ง drag ได้ไปเบิ้ลได้ไปดูรถสวยๆแนวทางการตกแต่งมากมาย
ดู Pretty Car Wash ที่เราชอบใช่ไหม
แล้วก็มา อย่าพูด แล้วโชคดีก็อาจจะได้รถคันนี้กลับบ้าน
แต่วันนี้มาเริ่มต้นเลยว่า EP ที่2เนี่ยเริ่มละมาอยู่ที่ร้านอะไร
ร้าน
ไป
ไปดูที่ร้านเลยหรือว่า
ไปดูที่ร้านเลย
ไปดูที่ร้านเลย3เกียร์
ไปเกียร์
1 2 ปื๊ด
สภาพรถ
ของแท้ อ๋อพี่โอ๊คพี่โอ๊ค
ยืนรออยู่
<laughs>
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
ไปหาพี่โอ๊คดีกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไป เดี๋ยวพี่โอ๊คสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ร้าน NJ Part Service ใช่ไหมครับ
NJ Parts เฉย
อ้าว NJ Part เฉยๆเหรอ
ใช่ NJ Service ชื่อบริษัท
เอาละ ไม่มีสคริปต์อะไรเลย
ก็มาวันนี้ EP ที่2
เจพัทนี่ก็ทำอะไรผลิตอะไรเครื่องบิน
หลักๆขายกับข้าว
เฮ้ย
ส่งอะไรเข้าเครื่องเจ็ตโรลส์รอยอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่ใช่
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวให้พี่โอ๊คแนะนำก่อนว่าพี่โอ๊คทำอะไรบ้างที่ร้าน
โอเคก็ร้าน NJ Parts นะครับก็ในกลุ่มแจ๊สน่าจะรู้จักกันพอสมควรแล้วล่ะเพราะว่าเราทำมาหลายคันแล้วเนาะน่าจะ ก็ 4-5 คันได้นะแต่เจ๊เปิดแจ๊สเปิดตัว
หลายคัน4-5 คันโอ้โห
โอเคหลักๆเราก็คือทำอะไรตกแต่งแจ๊สนะครับ GK เป็นหลักเลยแล้วก็ตอนนี้คือง่ายๆเลยครับตั้งแต่ตกแต่งยัน service ตั้งแต่ออกคุณออกรถป้ายแดงมาเลยแล้วแบบว่ากูได้รถแล้วกูอยากเสียเงินวันนี้ยังไงกูต้องเสียตังค์ให้ได้เข้ามาเลยครับ
NJ รับจบ
วันนี้เราก็เลยเอารถมาให้พี่โอ๊คครับ
อ่า
เราก็มั่นใจแหละเพราะว่าพี่โอ๊คก็ผ่านรถมาตั้ง
ว่า
7-8 คันเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วคันนี้เขาก็ต้องทำให้เราได้แหละ
อ่า
น่ะ
วันนี้พี่โอ๊คจะจัดอะไรให้บ้าง
ก็คันนี้เท่าที่แว่วๆมาอยากจะทำเป็น hybrid model ใช่ไหมถ้าเกิด hybrid model เนี่ยเอาไปดูแล้วถ้าเกิดว่ากันชน 14 มาเนี่ยมันก็คงต้องไปหน้า 14 แน่นอนฉะนั้นเดี๋ยวไฟตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นไฟ Japan เป็นไฟญี่ปุ่นเลยเป็นไฟตัวนอกญี่ปุ่นไปเลยดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ตัดหมอกก็มาสภาพดีเนาะไม่เป็นไรตัดหมอกเดี๋ยวใส่ให้ไปตัดหมอกเดี๋ยวใส่ลูก
เอ อ
LED ไป
เอ้ย
นี่ จริงๆจริงๆจะใส่ Honda Accent ให้ได้มัน
เฮ้ย
ของหมดเมื่อกี้เลย
เอ้ยเราก็เฮ้ยใครมัน
ตั้งใจไว้เลยว่ะ
แล้วไม่รู้
ซื้อไปวะเนี่ย
เหรอว่ามันตั้งใจถอดออกอ่ะ
อ่า
ไปว่าแล้วเดี๋ยวเราก็ไปจัดกันเลยดีกว่าว่ะ
โอเค ไป
สปอนเซอร์ก็สปอนเซอร์รถกูยังต้องขับเข้าลิฟต์เองเลยดีแท้ๆ นี่แอร์กูเปิดอย่างวะเนี่ยโอ้โห19 องศาบอกเลยครับใครจะสปอนเซอร์แอร์มึงสปอนเซอร์แอร์รถคันนี้ด้วยเปิด19 องศายังไม่รู้สึกว่ามันมีความเย็นเลย โคตรร้อนเลย เดี๋ยวถ้าเกิดใครจะไปที่ไหนต่อนะครับกรุณาให้พวกแม่งขับรถกันเองนะครับอย่าลำบากแบบผมเลยทำทุกหน้าที่เลยตั้งแต่สปอนเซอร์จนถึงขับรถ
Turn it, leave it, start format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, start format it.
Get low, bus. Who be the king of the sound? Bust a bus back and just put a lock on the town. Now that my bitches be coming from miles around. See, they be coming, cause they know how to gog it down.
Turn it up, now you know who holding the throne, so give me the crown. Niggas saluting the Trying to give me a pound. I don't really fuck with you niggas, you niggas is clowns. Making the bitches strip and throw this shit on the ground.
Get low, bust. Now that's the way that it goes. When we up in the spot, the shit be flooded with hoes. Come on, see we you make it hot, the chicks that come out they clothes. That's when they get it. Mommy already know, I suppose.
Turn it up, shorty wildin' and shorty open, she beastin' it out. For the record, just a second, I'm freaking it out. Come on, while she trying to touch it, I was peeping it out. She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch.
ก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับไฟหน้าบอไลท์
ใช่
แล้วก็ลิ้นด้วย
นะ
เป็นหน้าวาเลียน
เอาง่ายๆคือรถดูเป็นทรงกว่าตอนมาเยอะเลยตอนนี้
เห็นไหมเห็นไหม
นี่จริงๆนี่แจกได้เลยเนี่ย
ได้แล้วใช่ไหม
แจกได้แล้วนี่ทรงนี้โดยส่วนตัวแจกเลยเนี่ยไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มแล้วแต่เผอิญได้ข่าวว่าสปอนเซอร์มันเยอะขายได้ไปนะอันดับแรกนะถ้าเกิดไม่ติดสัญญาอะไรนะถอดของแต่งขายแดกก่อนเชื่อกูยังไงก็รวย
แต่จริงพี่โยเขาให้เยอะกว่านี้นะแต่เขาบอกว่าแบ่งๆกันไป แต่เอาจริงๆแล้วถ้าถามว่าให้พี่โอ๊คทำให้ทำได้ทุกอย่างจริงสำหรับ GK
ทำได้มันใช่ หลายๆคนก็รู้ว่าคืองานตกแต่ง GK หรืออะไรพวกนี้มันเป็นงานของเราอยู่แล้วแต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับรถคันนี้ก็เท่าที่คุยกับผู้จัดเนาะจะได้หลายๆร้านนะครับจะได้มีส่วนร่วมในการทำรถคันนี้นะของที่ใส่ไปเนี่ยเท่าที่รู้มานี่ก็บอกใช้คำว่าภาษารถแต่งเขาเราบอกเลยว่ามันท่วมเลยใช้คำว่าท่วมเลยของที่อยู่ในรถคันนี้นะ
ก็เป็นความโชคดีจริงๆอ่ะว่าคนที่พร้อมจะ support สปอนเซอร์ใจดีเยอะมากจริง
เยอะเยอะจริงเยอะจริงเท่าที่รู้มาเยอะจริงครับไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกช่วงลงช่วงล่างเนี่ยโอ้โหเห็น list รายการแล้วบอกเลยโคตรคุ้ม
อ่ะฝากงานกันหน่อยดีกว่าพี่โอ๊ค
ก็สำหรับใครที่ต้องการไปงานเนาะงาน Jazz Day นะครับก็วันที่ 5 พฤษภาคมนะครับก็ต้องบอกว่าของแจกเนี่ยเท่าที่เห็นรายการแล้วต้องบอกเลยบัตรรีบๆซื้อกันเถอะแม่งคุ้มจริงครับได้ไปเนี่ยยังไงก็คุ้มแล้วก็ไปดูแนวทางการแต่งรถใหม่ๆนะเพราะว่างานเนี้ยได้ข่าวว่าผู้จัดว่ามันจะเป็นการงานรวมแจ๊สที่แบบว่า เขามองว่าแต่เป็นแจ๊สเยอะที่สุดในประเทศมันก็ชื่องาน Jazz Day แหละมันก็คงเป็น Jazz Day แหละมันก็ถูกต้องแล้วมันเป็นวันของแจ๊สเลยไปเนี่ยไปดูแนวทางการตกแต่งที่นั่นได้เลยนะผมบอกเลยเราจะได้เห็นไอเดียหรือได้เห็นแนวทางการแต่งรถมีทั้งแบบเบื้องต้นและแบบสุดประเทศอะผมว่ามันจะรวมอยู่ในงานนี้แหละก็ไปกันเลยดีกว่า
รวมถึงบูธ
แล้ว บูธอาจจะมี
NJ Part
ไหมครับมีไหมครับเฮ้ย
บูธ NJ Parts เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกิดไม่ติดอะไรนะครับเจอกับที่เราในงานแน่นอนนะครับถ้าเกิดไม่ติดต้องไปดูงานที่ต่างประเทศอะไรที่เกี่ยวกับรถยนต์นะ
เห็นไหม
ก็คือ
ดิ้นแล้วดิ้นแล้วดิ้นแล้ว
เดี๋ยวไปแน่นอนอันนี้เดี๋ยว แต่เบื้องต้นนะครับก็คือบอกงานแจ๊สนะครับมาเป็นทางของเราแล้วยังไงก็พยายามไปให้ได้เพิ่มไม่ติดภารกิจอะไรที่มันแบบสำคัญจริงๆยังไงเจอกับเราในงานแน่นอนแล้วก็ของราคาพิเศษแน่นอนครับถ้าเกิดเราไปในงานเจอกันแน่ครับสำหรับ Jazz Day วันที่ 5 พฤษภาคมนี้นะครับ
ก็ใครอยากให้ NJ Parts ไปออกบูธคอมเมนต์กันมา
แล้วก็ถ้าเกิดว่านั่นก็อยากได้ส่วนลดอยากได้ส่วนลดอะไรก็พิมพ์ไว้แล้วกันแต่ถ้าเกิดไม่เหนือบ่าพอแรงเดี๋ยวผมดูให้ในงาน
กันมา นี่
โอเค
ยกมาเองแล้วทีนี้
วันนี้ขอบคุณพี่โอครับ
ครับผมเอ้ยก่อนปิดฝากอย่างหนึ่ง ใครช่วยสปอนเซอร์ให้หาด้วยยางรั่วไปแล้วเนี่ย สปอนเซอร์ล้อสปอนเซอร์ยางจะเข้านะ รีบเลยนะครับรีบเลยเดี๋ยวผมบอกผู้จัดให้รีบไปเลยนะครับนี่แบนแต่เดี๋ยวผมจัดการให้ก่อนเบื้องต้นนะส่วนสปอนเซอร์ล้อกระยางนะครับจัดการให้ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปก่อนครับผมสวัสดีครับ